สวัสดีครับ ไร่ทองนุชครับผม มื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเบิ่งฝรั่งอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เหมาะสำหรับเฮ็ดการค้าเชิงพาณิชย์เนาะ เป็นฝรั่งที่มีสายพันธุ์ที่ชื่อว่าแตงโมหรือว่ากัวซีปาเลอร์นะ แตงโมลักษณะของเขานี่ก็จะเนื้ออาจจะบ่หลายส่ำหงเป่าสือนะครับ เมล็ดค่อนข้างที่จะเยอะจักหน่อย แต่ว่ารสชาติก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับผม ข้อดีของเขาเพียงคือเหมาะ มาเบิ่งเลย นี่นะครับ เบิ่งนะครับ ความดกนะครับ ผมบอกเลยว่าบ่ได้เป็นรองผู้ใดเนาะ ดกอีหลี ดกแบบคือจั่งหงจนซื้ออะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือโทรมยากนะครับ เป็นหยังบ่ติ ปุ๋ยเคมีผมก็บ่ได้ให้ ผมให้แต่ขี้ไก่ถิ่มไว้แล้วแต่นะครับผม ก็คือปีละเทื่อหรืออาจจะปีละสองเทื่อเนาะ ผมให้ถิ่มไว้แล้วก็น้ำบ่ได้หดเลยนะครับ เบิ่งลักษณะดินนะครับผม ที่ผมปลูกต้นสีดาตัวนี้เนาะ เบิ่ง เห็นบ่ ดินทรายผงเลย ผงจ๋าเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นกิ่งทาบเนาะ แต่เป็นกิ่งตอน 4 โมงเที่ยงไปแล้วนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่านี่ก็เป็นข้อดีของเขาเนาะ แต่ถ้าบำรุงหัวน้ำดีๆนี่ ผมคิดว่าอาจจะบ่พลาดก็ได้เนาะ อาจจะดีนะครับผม ซึ่งผู้ใดสนใจนะครับ ผมนำพานำมาเบิ่งแล้ว สิ่งดีๆเนาะ ผมมีกิ่งพันธุ์ผมเสียบยอดไว้นะครับ ผู้ใดอยากเอาไปไว้ขยายพันธุ์ ไปปลูกกิน เอาไปทำเชิงพาณิชย์ ทักผมมาได้เลยนะครับ ผมก็จะส่งถึงหน้าบ้านนะครับ มื้อนี้ก็เอาเรื่องดีๆมาฝากครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ